สบายดีเด้อพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ก็ย่างอยู่กลางทาง จับด้วย อันนี้นะ สาวหลอยอุ้มเป็ดอีบุญรอดเมื่อวานนี่ ตีนมันสางคอแหม แซ่บแซ่บ เฮาว่าสิไปเบิ่งอัน เขาเจ้าเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่น
เจ้าแรกในหมู่บ้านพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
เกี่ยวก่อนหมู่เลย
เออ เอาหยังเกี่ยวเนาะ
ยังบ่ได้ออกพรรษาซ้ำ
แม่น ไป ไปเบิ่งกันเลย ค่ะ อีแม่กับคุณยายแฮ่งไปก่อนเลย เพิ่นตื่นเต้น
บ่เคยเห็นหรอก
เออ บ่เคยเห็น
บ้านเฮามันหายาก เออ หากะมี
อยู่ในข้างเฮือนสาวหลอยนี่แหละพี่น้อง
อยู่หลังเฮือนเฮาเลย
เด้พอ เสียงดังกึ่งกังกึ่งกังกึ่งกังอยู่ นี่คือเสียงปั่นข้าวนี่นะเฮ้ยเนาะ
เสียงปั่นข้าว
อีแม่คุณยายย่างไปก่อนแล้ว แดดมื้อนี้มื้อที่สองพี่น้อง มันแดดข้าวบ่ได้ยากได้ เหลืองโคบๆไปเลยได้ จะโหลดคลิปยังบ่แล้วบ่เฮ้ย ป๊าด ข้าวเขาเจ้าคืองามแท้ อันนี้ข้าวหว่านเด้พี่น้อง นาเขาเจ้าเฮ็ดนาให้ใหญ่แล้วมันสม่ำเสมอเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ นี่เจ้าของนาแล้วพี่น้อง ใส่แว่น ป๊าด คุณยายแฮ่งมาก่อนหมู่ อีแม่ มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวแล้วอะ <laughs> บ่เคยเห็น ลุงหาแล้วใส่รถมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง บัดเฟืองได้ซะลุงหา
เฟืองก็อัดเอา เก็บเอา
เออ
เกี่ยวข้าวลุงหา
อันนี้ข้าวหว่านเด้พี่น้อง งามแฮง คันดำยังบ่ได้ถี่ปานนี้เด้พี่น้อง อันนี้เขาเจ้าใส่รถเกี่ยวข้าวเจ้าแรกในหมู่บ้านเลย เขาเจ้าเอาแนวใดนี่แหละ สอบละ65บาท คันให้เป็นข้าวได้ละ 100 สอบต่อเท่าใด เออ จ่ายเป็นเงินเนาะ เบิ่งท่านผู้ชม คนมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว คุณยาย สบายเนาะ หากปีแล้วนี่เขาเจ้าเอานะ 100 สอบต่อ 20 สอบพี่น้อง เอาค่าเกี่ยวเนี่ย 20 สอบ ทบครึ่งผู้ใด อันหลายเด้เนาะ อันนี้เขาเจ้าเอาสอบหนึ่งนะ 65 บาทพี่น้อง ไล่เอาเนาะ สลอมันสิได้ห้วยหลายร้อยสอบอยู่เด้นี่นะ นาเราไปหลายหนึ่ง งามแฮง เฮาว่าได้ 100 กว่าสอบพุ้นบ่จักลุง บ่ฮอดบ่ มันงามเลย เฮาว่าฮอด 100 นี่ ข้าวมันสุกแล้วพี่น้อง แต่ว่าใบมันยังเขียว เพราะว่ามันยังมีน้ำเนาะ ทันสมัยคักในบาดนี้ ข้าวมันสิออกไงนี่ หั้นก็เกี่ยวสองเลียนพี่น้อง ได้ข้าวแล้วสี่สอบ เฟืองนี่เขาเจ้าก็บ่ได้ถิ่ม เฟืองนี่เขาเจ้าสิไปอัดเอานี่ เขาเจ้าสิเก็บแล้วไปอัดเอาเนาะ เฟืองนี่ โอ้ คักอีหลีพี่น้อง แป๊บเดียวเลยนี่ เอาไปตากอีกบ่เอ่ย
เอาสีเลย
เออ
ขายเลย
ลาวเอาไปขายเลยพี่น้อง อยู่อันโฮงสีใหญ่เขาเจ้ามีเครื่องอบเด้อันนี้นะ ลาวเอาไปขายเลย ลาวบ่ได้เอาไว้ <laughs> เหี่ยอยู่บ่ มันก็เหี่ยอยู่แหละเนาะ เด้ มันเหี่ยอยู่ เฮาเกี่ยวเองก็หล่นคือกันเนาะ เผื่อเขามัดเขาขนน่ะเด้
ไล่สูสีกันแล้วกับคนเกี่ยวมาจ้างเขาเกี่ยว
คันจ้างเขาเจ้าเกี่ยวก็วันหนึ่ง 200 เด้พี่น้อง เฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้เนาะ บางคนเขาเจ้าก็จ้างมัดอีก
จ้างมาปั่นอีกเด้
มันก็สบายคนละแบบเนาะพี่น้อง ใส่รถเกี่ยวกับอันคนเกี่ยวกะ มันก็ดีคนละแบบเนาะพี่น้อง อันนี้มันก็บ่ได้ใช้แฮงงานคน ใช้แฮงงานจักร ทันสมัยแล้ว แต่คันอันนาแบบบ่หลายนี่ก็พอให้กับรถเขาเจ้ามาเกี่ยวอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่ามัน ถ้าไผบ่มีพื้นที่เกี่ยวแล้ว เฮาต้องได้มาตากข้าวเนาะพี่น้อง นาลาว 4 ไฮ่ ลาวหว่านเอาเบิดเลย เขาเจ้าเฮ็ดนาไฮ่ใหญ่พี่น้อง เฟืองมันก็ได้มาขนจ้างเขาเจ้าอัดเด้อ คันเฮาจ้างเกี่ยวกะเฮ็ดกินตอนเที่ยง จ้างเขาเจ้าอีก แล้วก็ได้มามัดมาขนเนาะ แล้วก็ขนขึ้นเครื่องปั่นข้าว ปั่นแล้ว แล้วก็ยังได้มาขนอีก ถ้าบ่แตกก็ ถ้ามันบ่แห้งก็ได้ตากเนาะพี่น้อง ก็สะดวกสบายคนละแบบเนาะ มันก็บ่คาเสยเนาะ เจ้าแรกในหมู่บ้านที่เกี่ยวก่อนหมู่ แล้วก็ใส่รถอันเกี่ยวข้าวเนาะ มันก็เหี่ยอยู่พี่น้อง ເຟືອງມັນກໍອອກຄົນລະບ່ອນເລີຍເນາະ. ບ່ອນໃສ່ກະສອບເຂົ້ານະມີສອງບ່ອນພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳມັນກໍຄືຊິເປືອງຢູ່ເນາະ. ແຕ່ສາວລອຍບໍ່ຮູ້ວ່າລາຄາລົດກ່ຽວເຂົ້ານີ້ມັນເທົ່າໃດເນາະ. ມັນຊິຈັກແສນນະພີ່ນ້ອງ. ນາລາວແບບນີ້ເປັນຕາກົບຫຼາຍເນາະ. ໄຮ່ນີ້ໄດ້ 20 ສອບພຸ້ນບໍ່ຈັກເນາະ. ມັນກໍໄດ້ສອງຮອບນະ ໄດ້ເຂົ້າສີ່ສອບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງແນ່ ງາມແຮງ ສະໝ່ຳສະເໝີກັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານາລາວນະ ລາວມີອັນງົວຫຼາຍ ແລ້ວກໍລາວລ້ຽງໝູຫຼາຍ ເປັນຟາມໝູໃຫຍ່ໆ ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ໃນບ້ານເລີຍແຫຼະ. ລາວຂົນຂີ້ໝູ ຂົນຂີ້ງົວມາໃສ່ ມັນແລ້ວມັນສ່ຳຊິງາມເນາະ ຫວ່ານມັນກໍງາມແບບນີ້ ໄດ້ເຂົ້າແທ້ໆ. ປີນີ້ປີທຳອິດພີ່ນ້ອງທີ່ລາວເຮັດນາຫວ່ານເນາະ. ຕິດກັນກັບເຮືອນສາວລອຍນີ້ແຫຼະ ນາລາວຢູ່ໃນຫຼັງເຮືອນ. ອັນນີ້ນະ ລາວບໍ່ໄດ້ຕັດເດ້ພີ່ນ້ອງ ລາວຫວ່ານແລ້ວມັນກໍຍາວຂຶ້ນເລີຍ. ແລ້ວແຕ່ເນາະ ລາງຄົນເຂົາເຈົ້າກໍມັນຍາວ ມັນຍາວສ່ຳໜຶ່ງແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍຕັດ. ຄັນຖ້າຈ້າງຄົນຕັດນະ ມັດເບິດມື້ກໍເພື່ອຊິແລ້ວ ເພາະວ່າຈ້າງເຂົາເຈົ້າຕັດນະມັນເປືອງຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຊິເປັນເຂົ້າອີເຕ້ຍພີ່ນ້ອງ ທີ່ສຸກກ່ອນໝູ່ເນາະ ເຂົ້າດໍ ເຂົ້າອີເຕ້ຍ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນເຂົ້າອີເຕ້ຍເຫຼືອງພີ່ນ້ອງ. ມີເຂົ້າອີເຕ້ຍເຫຼືອງ ອີເຕ້ຍແດງ ອີເຕ້ຍຂາວ ບ້ານສາວລອຍຊິນິຍົມໃສ່ກ່ອນ. ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໃສ່ເຂົ້າງັນດອກ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຢາກກ່ຽວໄວ ອີກຢ່າງມັນເປັນນາໂຄກ ບໍ່ແມ່ນນາບຸ້ງເດ້ ນ້ຳມັນຊິແຫ້ງໄວເນາະ.
โอ้ คักอีหลีพี่น้อง เงินออกมาแม่เงิน เงิน เงิน ข้าวมันก็ออกอยู่เด้พี่น้อง เงินมาแม่เงิน เพิ่นก็อยากไปส่องเบิ่ง ได้แปดสอบ ข้าวมันก็เหี่ยหลายอยู่เด้ มันก็ออกแบบเม็ดลีบนำหั้นแหละพี่น้อง แบบเฮาปั่นข้าวทั้งเม็ดลีบเม็ดบ่ลีบ มันออก ข้าวคือสิออกหลาย เบิ่งแน่พี่น้อง แม่ ข้าวซุมที่ออกนั้นเป็นเม็ดลีบหรือเม็ดตึง จะไปเบิ่งนะ ลีบบ่ เม็ดลีบพี่น้อง มันแยกเม็ดลีบเม็ดตึงเด้เนี่ย แต่ว่าเม็ดบ่ลีบมันก็สิออกคือกันหั้นแหละเนาะ หั้นก็ได้สี่เลียนพี่น้อง เกี่ยวหั้นก็ได้สี่เลียน หั้นก็ได้ข้าวเจ็ดสอบ แม่เป็นจั่งใดไปสำรวจนะแม่
มีแต่เม็ดลีบ
เอาเมือให้เป็ด แล้วมันเป็นข้าวลีบพี่น้อง มันเลือกกิน
มันก็แห่อยู่ได้น่ะ
สี่เลียนนะก็ได้แปดสอบบ่ สอง สี่ แปดสอบพี่น้อง
โอ้ ลงขี้ตม
คันแม่นจ้างเขาเจ้าเกี่ยวก็บ่ไปบ่มาดอก มันเป็นข้าวหว่านแล้วมันก็หนา มันมีขี้ตมพร้อม
มื้อเดียว เอาคนกันนิดนึงก็บ่แล้ว
ขี้ฝุ่นอยู่ต่างหากเนาะ อันนี้เนาะ
มันแยกข้าวอันเม็ดลีบนำเนาะ แบบคือเฮาปั้นข้าวออกเลยนะ เดี๋ยวพามาเบิ่งข้าว
มา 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 แม่สิถอกกับผู้ใด
งามเด้ บ่ได้มีกลางเนาะ
งามข้าวนะ
อ๋อฮะ เขาเป่า
แต่มันก็มีเม็ดหักเม็ดอันนั้นเนาะ
ไผโทรมา
ยาย ผู้สิซื้อนั่น
ข้าวมันมี มันแยกออกเลยเด้นี่ มันมีแต่เม็ดตึงพี่น้อง
ข้อยว่าขี้ร้ายอีกจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงจะมาก็ได้
เขาเฮ็ดแล้วซะ
ออกลูกมันคาย
โอ้ย มันสิบ่อยากได้หลาย
อยากได้หลายก็เฮ็ดเบิดตินี่
เพิ่นอยากได้หลายบ่
บ่อยากได้หลายของนางบ่
อยากได้หลายมันมีแต่พ่อเจ้าเฮ็ดมันสิได้บ่
โอ้ย
คันแม่นี่นะเมืออยู่นำแม่ใหญ่ไป
บ่นอนได้เดี๋ยว ไปต่อกันเดียวนะมา
แถวที่ 5 เนาะ เฟืองนี่เวลาเขาเจ้าก็เอารถมาอัดโลดได้นี่ อัดไปไว้ให้งัว งัวลาวก็หลายๆ เด้พี่น้อง สอบหนึ่ง 65 บาท ถ้าเฮาได้ 100 สอบ เขาเจ้าก็เอาไป 6,500 เนาะพี่น้อง ทันสมัยเลยเนาะ คู่มื้อนี้เนาะ
ง่าย
ง่าย ถ้าเราก็ มันก็ดีคนละแบบหั้นแหละ อันนี้มันสิมายากแต่อย่างเดียวแหละ ยากตาก
บ่ อ้ายลาวว่า เฮาเกี่ยวอัน เอาส่ำเฮาตากไว้ก็ได้ลาว คือเกี่ยวมื้อละ 30 สอบก็ได้ คันข้าวเฮา 100 สอบจังซี่ลาว เฮาก็ตากส่ำเฮาไว้ บัดถึงมื้อหน้าเฮิงจั่งมาเกี่ยวอีกก็ได้ลาว คันเกี่ยวบาดเดียวเบิดน่ะบ่ไหว
ยากบ่อนตาก คันถ้าฝนลงมาอีกอะ ก็ดีคนละแบบหั้นแหละพี่น้อง แต่แบบนี้มันก็สิเปลืองเงินกว่าเฮาจ้างคนเกี่ยว ก็สิลื่นกันบ่หลาย มันสิบ่ได้ใช้แฮงงานเฮาหลายเนาะ ดีคนละอย่างหั้นแหละพี่น้อง
บ่ยาก เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเลี้ยงเด้ คนงานหลายคน
ครั้งแรกในหมู่บ้านเนาะ แล้วก็เกี่ยวก่อนหมู่ในหมู่บ้านเนาะ พี่น้อง อยู่ไทยเขาเจ้าเอาสอบหนึ่งเท่าใดรถเกี่ยวข้าวนี่นะ แต่ว่าอยู่ลาวนี่นะ สอบหนึ่ง65บาท ถ้าตีเป็นเงินกีบนะ ประมาณอัน
65 ประมาณ
50,000
บ่แม่น บ่แม่น ประมาณ 45 บ่
45,000 นี่แหละพี่น้อง ประมาณ 45,000 สอบหนึ่ง
ประมาณนี้แหละ
65 บาท
อันนี้ บ่ได้เฮ้ย อันนี้นะสอบน้อย สอบอันเวียดเหลืองนี่ 65 สอบเวียดดำใหญ่นั่น ใหญ่กว่านี้นะ 70 แล้ว แล้วแต่สอบ
มีสองราคา นี่แหละพี่น้อง พาทุกคนมาเบิ่ง พี่น้องจ๋า ได้มาฮอดนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้วเด้อ สบายดี
สบายดี หากะเคยเห็นคือกันพี่น้อง เห็นแต่ในโทรทัศน์ เห็นแต่ในอัน
เพิ่งจะเห็น
สมัยคนไทยอันเพิ่นเกี่ยวพุ้นแหละ เห็นแต่ในข่าว
บ้านเฮาก็มีคันทำอิดเนาะ
แม่น บ้านเฮาก็มีคันทำอิด
บ่เคยเห็น พากันหุ่มมาเบิ่งว่าซั่น
บ่เคยเห็น